ไม่รู้จะเชียร์ทั้งสองทีมครับทีมไหนนะครับ สีกันเป็นไงหัวเสาหยอดเอ้าฟูจิ โอ้โห ลูกนี้ นะครับ <laughs> นึกว่าเสียไปซะแล้ว22-18ขอเปลี่ยนตัวนะครับเอาแล้วตอนนี้กดดันแล้วหมายเลข5ออกมาพักก่อนนะครับ22-18เสิร์ฟ มาตายกไว้สวยลูกนี้ ตี ยกไว้โอ้โหลูกนี้ อ้าว ไม่ได้หลุดไปนะครับ ไล่มาตามมาเป็น19-22เสิร์ฟ ฟูจิ ลงไปลูกนี้มานะครับ หมายเลข6ตีลงไป23-19เอาละเรียกเวลานอกนะครับครั้งที่2เหมือนกันนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับแต่ละทีมนะครับ ก็ต่างเรียกเวลานอกหมดไปกันทั้งสองทีมแล้วนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับ โอ้โหนะครับเกมการแข่งขันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเบียดกันนะครับตั้งแต่เซตแรกเซตนี้ก็ยังเบียดกันอยู่นะครับแต้มห่างกัน2แต้ม3แต้มนะครับ กองเชียร์ซันสตาร์นี่ก็น่ารักนะครับ นะครับ ได้คลุกคลื้นมาอีกรอบนึงนะครับแหม ครับ เชียร์กีฬาที่ไหนไม่มันเท่ากับเชียร์กีฬาของชมรมครับนั่งตีกลองก็ได้นะครับปีหน้าไปผมว่านอนนั่นแหละ ปีที่แล้วยืนนะครับปีนี้นั่ง เรามาดูกันนะครับว่า ฟูจิจะทำได้หรือไม่เซตนี้ซันสตาร์สวยลูกนี้โอ้โหหยอดอีกฟูจิว่าไง ตีโอ้ ลูกนี้นะครับ แม่ซันสตาร์ลูกนี้ ไม่น่าหยอดนะครับลูกเมื่อกี้นี้โอ้โหเสียดายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไว้ซันสตาร์24-19หมายเลข6ลงมาเสิร์ฟอีกแล้วเป็นโอกาสของซันสตาร์หัวเสา ออกไปลูกนี้โอ้ย เอาหน้าทีมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็อยู่แดนไหนแดนนั้นเลยนะครับนักกีฬามาพักเลยนะครับออกมาพักเลย โอ้โห นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเซตที่3ต่อนะครับ
ใครเสิร์ฟก่อน ใครเสิร์ฟ ต้องเลือกไหมเลย